สวัสดีครับผมได้ยินไหมไม่ได้ยินต้องเข้าอย่างนี้ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะแหมได้ยินเสียงแบบนี้ความตื่นเต้นก็มาแล้วนะครับทุกคนรู้อยู่แล้ววันนี้จะได้เจอกับใครครับ โอ้โหเสียงอ่อนมากเลยอะเจอกับใครครับ ถูกต้องได้เจอสองนักแสดงนะครับป๊อตกับข้าวตังจากเรื่อง ถูกต้องครับต้นหนชลธีแน่นอนนะครับวันนี้บรรยากาศก็แบบชิลๆสบายๆนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับผมชื่อจันโลธนภัทรสุภวนาวิวัฒน์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับกับกิจกรรมที่นี่เลยนะครับ B2S Book Talk ต้นหนชลธีนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเรามีหนังสือต้นหนชลธีจำหน่ายด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ซื้อหนังสือบวกกับสินค้าต่างๆนะครับใน B2S สิ่งที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมเอาใบเสร็จนะฮะไปหย่อนด้วยคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลนะครับเป็นกรอบรูปสวยๆนะครับพร้อมกับลายเซ็นจากข้าวตังและก็ป๊อตนะครับรวมไปถึงอาจจะได้รับลายเซ็นนะฮะสดๆจากมือข้าวตังแล้วก็ป๊อตเลยนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราได้เจอกับทั้งคู่แน่นอนเรามีเวลาเยอะมากนะฮะ แล้วก็แฟนคลับคนไหนนะครับที่อยากจะฝากคำถามถึงข้าวตังแล้วก็ป๊อตเนี่ยฝากได้กับทีมงานของเรานะฮะฝากได้เลยเขียนใส่กระดาษแล้วก็ฝากไว้เดี๋ยวผมจะช่วยอ่านช่วยถามบนเวทีนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกับข้าวตังแล้วก็ป๊อตแล้วกำลังเดินทางมานะครับอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับซีรีส์เราได้ดูกันไปแล้วนะครับทั้งหมดกี่ตอน5 ตอน 5 EP ชอบไหม ฟินไหม <laughs> อันนี้ถามเป็นแบบว่าเซิร์ฟก่อนนะเดี๋ยวเราจะถามอีกครั้งตอนที่ข้าวตังแล้วก็ป๊อตมานะครับขอตอบแบบดังๆกว่านี้นะดังกว่านี้นะจะได้เป็นกำลังใจให้กับข้าวตังแล้วก็ป๊อตเนาะทั้งคู่คือเป็นคู่จิ้นที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ย ให้การต้อนรับอย่างดีนะตอนนี้ทั้งคู่มาแล้วค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับข้าวตังและป๊อตด้วยครับผม เย้ มาแล้วมาแล้ว พร้อมกับนักเขียนของเราด้วยนะครับน้องนัทนั่นเองนะฮะนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับอาจจะนั่งได้เลยจะนั่งได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นี่คือ
ฮัลโหล
เป็นของรางวัลให้กับพิธีกรเหรอฮะหรือไง อันนี้ฝากไว้ก่อนได้ไหมฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะครับ มา
ฮัลโหลครับ
อ่ะ
ครับผม
นี่
ครับ
แค่เสียงก็กรี๊ดกันแล้วนะครับ
ได้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ไหมทั้งคู่ครับ1 2 3
ฮัลโหลครับ
ถูกต้องได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วนะครับ
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เอาอย่างนี้ให้แต่ละคนแนะนำตัวทักทายแฟนคลับหน่อยดีกว่าครับอย่างเป็นทางการด้วย
สวัสดีครับข้าวตังครับธนวัฒน์รัตนกิจไพศาลครับอายุ 22 ปีครับเรียนอยู่ที่มอเกษตรครับ
เยอะไปเยอะไปเยอะไปนิดหนึ่งเยอะไปนิดหนึ่งมา
อ๋อเยอะไป สวัสดีครับป๊อตครับ
ได้ยินใช่ไหมแบบว่า
ได้ยิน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 ไหม
ได้ยินปะได้ยินอ้อได้ยินแล้วโอเค
นี่ ครับผมเชิญครับ
ค่ะค่ะนัทโนทกรค่ะ
นี่ น้องนัทนี่คือนามปากกาคือนุชกรนะครับเป็นคนที่เขียนตัวละครของทั้งต้นหนและก็ชลธีออกมากับเรื่องต้นหนชลธีนั่นเองนะครับผม
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเราเจอกันครั้งแรกเมื่อตอนเปิดตัวที่งานสัปดาห์หนังสือ
ใช่ครับ
นะแล้วก็มาเจอกันอีกทีครั้งนี้คือตอนนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
หนังสือออกแต่ซีรีส์ยังไม่ออก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ซีรีส์ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ใช่ออกมาแล้วครับ
นะฮะทั้งหมด นี่
อ่า
นี่แฟนคลับตัวจริงเมื่อกี้เราแบบซักซ้อมกันแล้วเรียบร้อย
น่ารัก
เราบอกว่ายังไงฮะ ต้องเสียงดังกว่านี้ใช่ไหม <laughs> อ่ะใครที่เป็นแฟนคลับของคู่แล้วตามไปทุกงานบ้างฮะยกมือครับตามไปทุกงานเลยนะฮะ นี่ตามใช่ไหมตามใช่ไหมเบื่อยัง <laughs> ถ้างั้นนี้อยู่ยาวๆไปเลยนะ4 ชั่วโมง หูท่าด้วย ตามกันเยอะจริงๆเอาถามทั้งคู่ดีกว่านะครับซีรีส์
ครับ
on air แล้ว 5 EP ที่ผ่านมา feedback ที่ถึงตัวเราเป็นยังไงบ้าง
feedback เหรอครับก็ดีครับดีขึ้นเรื่อยๆครับมีคน่พูดถึงเยอะขึ้นมีแบบคนรู้จักเยอะขึ้นมีแฟน
ดีครับ ใช
ครับ
คลับเข้ามาตามเยอะขึ้นครับน่ารักทุกคนเลย
นี นี่ ครับเขาตั้งครับ
ครับดีครับดีครับแต่ว่า feedback ที่กลับมาก็คือ เฮฮาครับเฮฮาสนุกตลกอะไรอย่างนี้คนดูมีความสุข khaotungg ก็มีความสุข
นี่ ความสุขทั้งคู่
เก่ง
อะไรนะ
เก่ง
น้องนัทครับผมเป็นไงบ้างครับในฐานะนักเขียน feedback จากซีรีส์
ก็ น่ารักค่ะทุกคนชอบนะก็โอเค
นี่นะครับผมทีนี้ฉากไหนใน 5 EP ที่ผ่านมาที่แต่ละคู่รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแล้วเนี่ยพร้อมๆกับแฟนคลับประทับใจสุดๆไปเลย ลองเลือกมาสักคนละฉากไหมฮะประทับใจที่สุดครับอ่ะน้องนัทก่อนนะในฐานะนักเขียน
นะหรอนะชอบฉากที่ตอนที่เข้าไปนอนที่บ้านวันแรกปะที่เหมือนไหน เข้าไปเคาะประเหมือนอยู่หน้าประตูแล้วแบบทำเสียงกอแก๊กแล้วอยู่ๆพี่ต้นก็บอกว่าบ้านเราเลี้ยงหมาด้วยเหรอแล้วทั้งที่เพื่อนแบบร้องแบบเมี้ยวแล้วอะ อันนั้นมันมีในบทไหมคะหรือว่าแบบ
อันนั้นเหรอครับ
สด เออ
ไม่มีในบทครับ
นะ
อันคิดใหม่ครับใช่
อ๋ออันนั้นคือเล่นไปเอง
อันนั้นใส่ให้ครับ
โอ้โห แล้วเป็นการใส่ให้ที่นักเขียนของเราคือชอบสุดเลย
เออชอบชอบ
เออ
แบบคิดในใจละโอเคมันจะซื่ออะไรได้ขนาดนั้น
แต่ซื่อจริงนะในเรื่องคือซื่อจริง
อ่ะแต่จริงอ่ะในหนังสือก็ไม่ต่าง
ซื่อเฉยๆใช่ไหมฮะ
ซื่อ
อ๋อโอเค
ซื่อเฉยๆนะมีอะไรต่อไหม
เออ
ไม่มีนะไม่มีอ่ะkhaotunggครับชอบฉากไหนสุดฮะ
khaotungg ชอบ ชอบฉาก เอ
มีคนแบบชอบทุกฉาก
อ ชอบ EP ที่ผ่านมาครับที่นั่งอยู่บนเตียงกันสองคนที่กลับมาจากงานเลี้ยง ไม่ใช่ฉากนั้นไม่ใช่ฉากที่เขาถอดเสื้อสิ
นี่คือกรี๊ดไปก่อนแล้ว
อ๋อ
ฉันรู้เลยนะ
ฉากที่ เราก็เข้าไปกอดใช่ไหม
ใช่ใช่ฉากที่เข้าไปกอดแบบเออพี่ต้นเล่นดีครับ
เออ
อ๋
ใช่
เอ้ยเราก็เล่นดีฉาก
อ
ใช่จริงเหรอจริงเหรอขอบคุณครับ
นั้นอ่ะ ใช่
khaotunggก็เล่นดีนี่แฟนคลับบอกแต่นี่คิดไปอีกฉากหนึ่งนะ
ใช่
คิดไปฉากหนึ่ง ใจฉากไหน
ชอบฉากเดียวกันครับชอบฉากนั้นเหมือนกัน
อ๋อ เพราะอะไรทำไมถึงชอบฉากนี้
มัน ไม่รู้ว่าตอนเล่นมันรู้สึกแบบมันน่ารักมันแบบด้วยแบบด้วย mood feel ด้วยแบบหลาย ๆ อย่างที่แบบเราเล่นด้วยกันตอนนั้นมันแบบ มันน่ารักเดียวมันใช่มันอินมันแบบมันน่ารักชอบ
มันอินนะ
mood ตอนนั้น
เออ ฉากนั้นแฟนคลับดูอินนะฮะ แฟนคลับอินทุกฉากอินทุกฉากจริงๆนะครับกว่าจะมาเล่นซีรีส์เราได้ขนาดนี้ทำให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยจิ้นแล้วก็ฟินได้ขนาดนี้ทั้งคู่นี่เตรียมตัวมาพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ
ก่อนจะมาเล่นซีรีส์นี่เราเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้าง
ขอโทษครับ อะไรนะครับ
ก่อนมาเล่นซีรีส์เรามีการเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้างไหมฮะ
ก่อนมาเล่นซีรีส์เราก็อ่านบทมาก่อนแล้วก็
ครับ
อ่านนิยายครับ
เหมือน อ่านนิยายแล้วก็เราของป๊อตมันต้องฟิตหุ่นด้วยใช่
อ่านนิยาย ใช่ใช่ใช่
ต้องแบบฟิตหุ่นหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าไอ้เรื่องปรับเคมีเราไม่ได้ต้องจูนอะไรกันเยอะเพราะเราแบบสนิทกันอยู่แล้ว
อืม อ่า
ครับ
ครับ
ครับKhaotung มาฮะ
ของKhaotungนี่ก็จะKhaotungเป็นคนมีขนขานิดนึง ครับ
<laughs> มีคนขา
ใช่Khaotung จะแว็กไปแว็ก
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
อันนี้
ไม่แต่แว็กเพราะแบบ
นี่
จริงว่าแบบจริงเหรอ
ใช่เขาแว็กไปแว็กตอนถ่ายครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนถ่ายแต่ตอนนี้ไม่ได้
โชว์นิดนึงได้ไหม อ๋อตอนนี้
ไม่มี
แว็กแล้ว
มีคนแล้วนะ
แล้ว
ใช่ครับ
โอเค
<laughs> ตอนถ่ายเป็นชลธีไงชลธีตัวชลธีเนี่ยไม่น่าจะมีขนขาเยอะขนาดนั้นก็เลยแบบ
ต้องใสๆนิดนึงเนาะ
ใช่เราก็เลยแบบเออไปแว็กอะไรอย่างนี้แล้วเราก็อ่านนิยาย
เออ เออดีว่ะ
เออเนาะอิน
คือถาม ถามคนอื่น
เอ้ยแต่จริงๆอะเป็นนักเขียนก็คือไม่ได้แบบใส่ใจรายละเอียดขนาดที่แบบเฮ้ยขนขาต้องไม่มีขนแขนต้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ไหม ไม่กำลังจะถามนักเขียนว่าเอ๊ะได้ใส่ลงไปในให้ตัวละครไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้แบบไม่ได้ละเอียดขนาด
ชนอะไรนะชนละทีต้องเป็นอะไรนะชายหนุ่มผู้ไม่มีขนขา ขาเนียนใสอะไรอย่างงี้ไหมไม่มี อันนี้คือคิดเอาเองด้วยเนาะว่าควรจะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ควรจะมี
เออน่ารักอะ
เป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่าใช้ได้เหมือนกันนะปกติถ้าเกิดถามดาราศิลปินท่านอื่นอ๋อไปเรียนการแสดงไปนู่นไปนี่เวิร์กช็อปอันนี้อะไร
<laughs>
แว็กขนขา
อ่ะ
<laughs> น้องตั้งใจนะตั้งใจจริงๆนะเอาจริงถ้าเกิดไม่พูดไม่มีใครรู้ ซึ่งทำมาดีจริงๆทำที่ไหนฮะ
ครับ
พูดเลย อยากจะไปทำด้วยเลย นะครับทีนี้พูดถึง character ในตัวละครที่เราได้เล่นกันมาคิดว่ามันมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างจากตัวจริงของเรายังไงบ้าง อ่ะป๊อตกับตัวพี่ต้นเนี่ย
พี่ต้นใช่ไหมครับถ้าในตัวละครจะเป็นคนที่ ชอบดูแลคนอื่น take care คนอื่นรักเพื่อน
ครับ
แล้วก็จะเก่งทุกเรื่องยกเว้นเรื่องแบบเรื่องความรักไม่ค่อยทันไม่ค่อยแบบเข้าใจ
อืม ใช่
ใช่คนทำให้คนมองว่าเออเขาดูซื่อเขาดูแบบ
อืม
ทำไมซื่อบื้อจังวะทำไมเขาไม่แบบ
อันนี้พูดเองนะอันนี้พูดเอง
ทำไมแบบว่าไม่เข้าใจอะไรเลยแต่จริงๆคือแบบเขาเป็นคนที่แบบเหมือนอารมณ์
<laughs>
เชื่อใจแบบเชื่อใจเพื่อนมากอย่างที่ดูในซีรีส์ที่แบบหลายๆ
อืม
EP ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเพื่อนเพื่อนจะแบบว่ารู้ว่าเออพี่ต้นแบบเป็นคนเชื่อใจเพื่อนมากเป็นคนที่แบบไว้ใจเพื่อนมากก็จะแบบ
อืม ใช่
ไม่อยากทำให้แบบต้นผิดหวังไม่อยากทำให้ต้นรู้ไม่รู้ว่าแบบถ้ารู้แล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยใช่เป็นแบบความเป็นงั้นมากกว่าส่วนความที่เหมือนป๊อตไหม
อืม อืม อ่าอ่า
ป๊อตมองว่าหลายๆคนเหมือนหลายๆคนตอนแรกป๊อตก็ไม่ได้สังเกตแต่หลายคนบอกว่าเหมือนแบบ ป๊อตเป็นคนชอบดูแลเหมือนกันชอบแบบ
อ่า take care
take care คนอื่นใช่อย่างตอนนี้ก็แบบ
อืม
ดูแล khaotungg เหมือนมีลูกคนหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้คำว่าน้องนะใช้คำว่าลูก
เหมือนลูก
ใช้คำว่าลูก
เหมือนลูก
มาลูก
เหมือนดู
คนหนึ่ง
ดูแลเหมือนลูกคนหนึ่ง
ลูก เออเหมือนลูกคนหนึ่ง
ครับ
ไม่หรอกแต่เอาจริงๆนะตัว character ของต้นหนเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้ซื่อบื้อหรอกคือด้วยความไว้ใจด้วยความที่แบบความรักที่เพื่อนๆมีให้กับตัวละครเนี่ย
ใช่ครับ
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจทุกคน
ใช่
ก็เลยไม่อยากจะคิดอะไรเยอะ
อืม
นะ
ใช่ครับ
ใช่
ใครบอกอะไรก็เลยเชื่อแบบนั้น
ใช่ไม่คิดอะไรเลย
เออนะฮะ
คือถ้าเหมือนเป็นคนตอน design character อะก็เหมือนต้นหนเนี่ยถ้ารักใครแล้วอะคือเขาจะเชื่อทุกอย่าง
อืม ใช่ไหม
เหมือนถ้าเขารักเพื่อนเขาเนี่ยเขาเชื่อเชื่อเชื่อแต่ถ้าคนไหนที่เขาไม่ชอบอะพูดให้ตายเขาก็ไม่เชื่อ
เออ เนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่าสุดโต่ง
ไม่เอาเขาเป็นคนแบบนี้เป็นแบบตรงๆเลยใช่ไม่ชอบก็ตรงๆชอบก็แบบไปสุดสุดทุกทาง
เออตรงๆนะ เออสุดทุกทางจริงๆใช่ใช่ครับ
ใช่ จริง
khaotungg เหรอครับผม
ก็อาจจะมีคล้ายในบางมุมครับบางมุมที่
ครับ
คนไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ ก็จะได้เห็นในตัวละครของชลธี
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราอ่านหนังสือจินตนาการแบบภาพตัวละครชลธีแล้วก็อาจจะใส่นั่นใส่นี่เข้าไปด้วยให้มันตรงกับ
อืมอืม
character ครับ
ครับ
ใช่
อันนี้คือเราก็มีการดีไซน์เข้าไปด้วย แล้วก็มีบางส่วนที่คล้ายๆกัน
ครับ ที่แบบคล้าย ครับใช่
คิดว่าส่วนไหนที่คล้ายที่สุดอะ
ความน่ารักครับ
กับตัวเองความน่ารัก
อันนี้คือคนอื่นบอกแล้วบอกเอง
อันนี้ต้องให้คนชมอันนี้ต้องให้คนอื่น
<laughs>
อ๋อโอเค
ชมใช่ไหม
จริงๆเออแต่เนาะน่ารัก
อ๋ออ๋อ
น่ารักไหมน่ารักไหม
ไหม เออทั้งคู่ทั้งคู่ <laughs> อันนี้คือไกด์แฟนคลับไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่ตอบไม่ได้ไม่ตอบไม่ได้
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะนักเขียนของเราบ้างครับน้องนาทคิดว่าทั้งคู่มี character ที่เหมือนกับตัวละครที่เราคิดขึ้นมายังไงบ้าง
อ๋อพี่ต้นกับปอป๊อตเหรอ
อืม
ก็อย่างที่ป๊อตบอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นคนชอบดูแลคนอื่นก็จะแบบอ่ะเขาก็จะ
อ่า
take care คนที่อย่างที่บอกไปก็คือคนที่เขารัก แต่เอาจริงๆคือต้นหนกับปอป๊อตอะต้นอาจจะเป็นคนแรงๆเขาเป็นนักเลงนิดนึงแต่คือเท่าที่สัมภาษณ์ปอป๊อตมาแบบเบื้องหลังอะไรเงี้ยปอป๊อตเป็นคนที่แบบสุภาพมากอันเนี้ยเป็นแบบดูเป็นคนอบอุ่น
อืม อ่า อ่ามีความนักเลง อืม
ขอบคุณครับ
ครับแต่ในเรื่องก็ดูอบอุ่นนะอบอุ่นไหม
ได้ อบอุ่น
เอออบอุ่นเนาะ
แต่เป็นคนขี้ร้อนหรือเปล่าไม่รู้ว่าถอดเสื้อทุก EP เลยอะเออถอดเสื้อทุก
ตลอดเวลา
EP
อันนี้ต้องถามพี่กูนะครับผม
<laughs> ก็เลยถามเหมือนกันว่าเอ๊ะนักเขียนได้เขียนไหมฮะลงไปในนั้นไหมฮะเออถอดเนี่ยฮะ
คือ ก็ถอดบ่อยคือเขาเป็นนักบาสไงแล้วเขาเป็นแบบนักกีฬาเขาก็จะแบบเออเขาก็จะโชว์หุ่นบ่อยนิดนึง
<laughs> เออเออเออความนักกีฬา เออเออเออนะครับ
ใช่ ใช่
มีอะไรอีกไหมอย่าง khaotungg
ก็ เขาตัง คือน่ารักอ่ะ มันไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าน่ารักสำหรับแบบตัวละครชลธี
เอ้ย
ใช่เขาเล่นเป็นชลธีได้น่ารักมากตัวจริงเขาก็เหมือนชลธีแหละเวลาอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบดึบดึบดึบไปมา
ดึบดึบ
เออไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่าแบบ
เดี๋ยว ขอคำจำกัดความของคำว่าดึบดึ
มัน
เป็นหนอน
บนิดนึง
คือแบบมันเป็น feel ดุกดิกอ่ะ
ดุกดิกดุกดิก
น่ารักใช่ใช่ค่ะน่ารักมาก
เออก็จริงเนาะ
ใช่ใช่
เขินหูแดงกันนะ
หูแดงหูแดง
ไอ้เราชมเราก็เขิน
เนี่ยนักเขียนพูดไปเขินไป
ค่ะ
เขินเองด้วยอันนี้คือได้รับคำเขาเรียกว่า
เขินเองด้วย
confirm จากนักเขียนนะว่าทั้งคู่เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าจริงๆ khaotung ก็เหมือนในหนังสือจริงๆนะจะว่าไปแล้วอะเหมือนในซีรีส์เนาะเหมือนไหม เนาะตัวจริงก็ประมาณนั้นเลยจริงๆจริงๆป๊อตก็ใกล้เคียงเลยนะ look เลิกความแบบว่าความแบบความแมนความแบบ
หุ่นอะ หุ่นได้มากอืม
เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะฮะ
สูงใหญ่
นี่อ่านหนังสือกันจบยังฮะ จบแล้วใช่ไหมคิดว่าหลุดออกมาเลยไหมฮะ
ค่ะ
ออกมาเลย จริงๆแล้วคืออ่านไปจินตนาการไป มีใครจินตนาการตัวเองเป็นชลธีบ้างไหมฮะ มีใครจินตนาการตัวเองเป็นต้นหนบ้าง <laughs> ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาสองคนดีกว่านะครับผม ถามป๊อตเห็นว่าเรื่องนี้นี่รับบทเป็นนักศึกษาครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ เป็นนักศึกษาครั้งแรกครับ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งรู้สึกแบบ
รู้สึกเหรอ
ย้อนวัย
อะไรนะ
ย้อน
โอ้ยทำไมรู้อย่างนั้น
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อ
มันก็ไม่กี่ปีเอง
ย้อนวัยไหมครับ
ไกลตัวเหรอ
ไม่ไกลหรอกไม่กี่ปี
ไม่
ไม่กี่ปีใช่ไหม
รู้สึก ดีใจนะที่แบบปกติพอเราไม่ได้เรียนแบบใส่เสื้อช็อปมาไงแล้วแบบพอใส่เสื้อช็อปแบบเอ้ยมันเท่ว่ะ
ตอนเรียนเราได้เราเรียนเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับช็อปใช่ไหม
ไม่มีเสื้อช็อปปะเรียนทำอาหารมาแบบมันจะไม่มีเสื้อช็อปมีแค่แบบสูตรเต็มที่กับชุดครัวที่แบบที่จะทำที่จะใส่ใช่ครับรู้สึกแบบวันนี้ก็ใส่แบบ
อ๋อทำอาหาร อ๋อ
ชิลๆบ้างใส่แบบช็อปบ้างบางทีก็ใส่แบบเป็นเชิ้ตนักศึกษา เอ๊ะตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
นี่
เด็กอยู
ดีดี
่
เท่ไหมพี่ป๊อตใส่เสื้อช็อปเนี่ย เท่เนอะดูเป็นหนุ่มวิทย์วะจริงดูเป็นหนุ่มวิทย์วะมากเลย อะไรนะ เราถาม khaotung ใช่ไหม khaotung ครับ
ครับ
พี่ป๊อตใส่ช็อปเท่ไหมครับ
เท่สิครับ
เอาไป100
เอาไปเลย
<laughs>
แล้วน้อง khaotung ในชุด มัธยมกับนักศึกษาพี่ป๊อตคิดว่าตอนไหนน่ารักกว่ากัน
มันน่ารักทั้งคู่แต่มันจะน่ารักแบบคนละแบบมัธยมก็ดูแบบเป็นเด็กๆแต่พอโตขึ้นมามันก็ดูแบบดูโตขึ้นดูแบบมีวุฒิภาวะขึ้นใช่
นะฮะแต่ตัว khaotung นี่คือก็ใกล้ตัวเนาะนักศึกษา
ครับตัว khaotung เนี่ย จะใส่ช็อป
อ๋อเอาเหรอ
ใช่ khaotung เรียนวิศวะ
เอาวิทย์วะเอาสลับกันคือในชีวิตจริงใส่ช็อป
ใช่จริงๆ khaotung ใช่ ใช่ชีวิตจริงใส่ช็อปครับ
อ๋อแต่ในเรื่องไม่ได้ใส่
ใช่
นะมีแบบว่าแอบเอาช็อปของ khaotung มาใส่เล่นบ้างไหม
ไม่น่าจะใส่ได้
ไม่น่าจะใส่ได้
น่าจะคนละไซส์เสื้อน่าจะฉีก
ไม่ได้เอาแต่เห็นใส่ชุดนอนเนี่ยในเรื่องอ่ะ
อ๋อมันเป็นผ้ายืดมันเป็นผ้ายืดครับอันนั้น
ใส่ชุดนอนชลธี เอาไปยืนไปยืน
มันเลยใส่ได้
ไอ ที่นอนยูนิคอร์น
อะไรนะชุดนอนยูนิคอร์นใช่ไหม ทำไมครับ
ตอนเห็นคือขำแบบไม่ไหวแล้วอะนั่งขำอยู่แบบ
คาดไหมว่าจะเห็นแบบว่าชลธีใส่ชุดนอนแบบออกมาขนาดนั้น
พี่ต้นนะไม่คิดว่าจะแบบไม่คิดว่าจะกล้าใส่ขนาดนั้นนะ
ใช่ อ่ะพูดพี่ต้นเออพี่ต้นพี่ต้น เออเออไม่คิดว่าจะกล้าใส่ใช่ไหม
ก็ ใช่คือเอาจริงๆดูซีรีส์อ่ะเปิดมาฉากแรกอ่ะเฮ้ยดูผิดเรื่องเปล่าวะคือแบบมาหนังจีนแบบลงทุน
เออเออเออหนังจีนนะ
ก็ตลก
เออใช้ได้เออแต่ตอนเล่นหนังจีนดูจริงจังมากอ่ะ
ใช่ดูจริงจังมาก
ใช่ใช่ครับ
นี่คือแบบสลิงอะไรมาหมดเลยไหมเนี่ย
ใช่มาหมดเลยครับ
ไปเรียนสลิงมาหนึ่งวันครับแล้วก็วัน
จริงเหรอเอาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วฟังหน่อยสนุกขนาดไหน
ไปเรียนสลิงวันหนึ่งวันเนาะ
ไปเรียนมาหนึ่งวันครับไปเรียน
ใช่แล้ว
อืม
ในเขาเรียกว่าอะไรว่าอะไรนะเป็นสตูเหรอครับเป็น
เป็นเหมือนที่เขาแบบไว้ฝึกครับแล้วก็วันจริงไปถ่ายที่เขางู
ใช่เป็นที่ฝึกอะไรเงี้ยครับ ใช่ โหก็คือแบบ
อ๋อ
ไป
รถเครนแบบ
ใช่
เหรอ
โอ้โหใช
รถเครนใหญ่มาก่ไปกัน ประมาณตี 5เริ่มไปตั้งแต่ตี
ครับ
อืม
5แบบถ่ายเบ็ดเสร็จทุ่มหนึ่ง
โห
น่า
ใช่มัน
ช็อตสั้นๆที่เห็นนั่นอ่ะ
ช็อตที่เห็นตอนเปิดเรื่อง
ใช่
ใช่ครับ
ไปตี 5เสร็จ1 ทุ่ม
ใช่
ไม่ธรรมดา ตอนขึ้นสลิงเรารู้สึกไงบ้างเสียวไหม
อุ้ยมันสนุก
ครั้งแรก
กลัวความสูงไหม
นะ
ตอนแรกเสียวแล้วพอแบบไปสักทีที่สองทีที่สามมัน
เริ่มมัน
ใช่
ใช่สนุก
อืม
สนุก
เริ่มติด
ใช่
เริ่มอยากไปเล่นหนังจีนกำลังภายใน
<laughs> ถ้าได้ก็ดีครับ
เออถ้าได้ก็ดีถ้าได้ก็ดี เออแต่ขึ้นทั้งคู่เลยนี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่
ใช่ครับเพื่อนทั้งคู่เลย
เออไม่แล้วแบบว่าแต่งตัวอะไรออกมาเออนึกว่าหนังจีนอย่างที่น้องนัทบอกจริงๆ
เราชอบอะไรนะ กระบี่เดียวดายชายเมียเดียวอะไรสักอย่าง
เออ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 จำได้ไหมอะไรนะพลังอะไรนะ
ครับเออกระบี่เดียวดายชายมีอันเดียวของท่านของท่าน
อ่า
กระบี่เดียวดาย
สักอย่าง
ครับ
ชายเมียเดียว แล้วนี่คืออะไรนะลมปานแตกเหรอหรืออะไรนะ
ไปโดนพิษมา
โดนพิษปะโดนพิษ
อ๋อโดนพิษโดนพิษ
อ่าโดนพิษใช่โดนพิษมาครับ
แล้วก็ต้องมีการ
แก้พิษ
แก้พิษ
<laughs> ครับ อะไรประมาณนี้
แล้วตอนถ่ายก็คือต้องอมอะไรยาสีม่วง
อ่า แก้ร้อน ใช่ไหม
ๆไม่แน่ใจแบบ
หรอใช่ไหมสีม่วงๆครับ
อย่าไปปากอย่าไปปากแก้ร้อน
อมแบบอมไว้
ใช่
ใน
เต็มปากอมไว้แบบ หลายรอบมากอ่ะ
ใช่ใช่
จนแบบ
เออ
ยิ้มมานี่ฟันม่วงลิ้นม่วง
ปากม่วง
ม่วง
หมดเลย
ครับ
คือต่อจากนี้เขาตังจะไม่เป็นร้อนในไปอีกประมาณ3 ปีนะ <laughs> จากฉากนั้นเออนะก็ถือว่าเป็นฉากที่แบบว่าเอาเปิดมาก็ประทับใจแล้วเนาะนะฮะก็รู้สึกว่าเออสนุกสนานแน่นอนแต่เรื่องนี้คือครบรสจริงๆ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับทั้งตลกดราม่าก็มาฉากดราม่ายากไหมอ่ะ
น่าจะ ยากไหม
อันนี้น่าจะดราม่าเยอะกว่านะ
ครับ
ใช่ไหม
มีความยากครับครั้ง
อืม
อืม
แรกที่เล่นแบบโอ้ก็
อืม
นั่งเพราะเขาตังไม่เคยเล่นฉากดราม่าด้วยครับก็นั่งนั่งเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งบิ้วอยู่ประมาณ20
ครับ เออ
นาทีครึ่งชั่วโมงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ
ใช้่
เรามีวิธีบิวยังไงน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยไหลมา
ตอนนั้นฟังเพลงครับ
อื
ใช่ฟังเพลงแล้วก็เข้าไปนั่งในห้องน้ำจำได้ครับนั่งในห้องน้ำแล้วเปิด
ม เปิดฝักบัว เล่น MV
<laughs> เปิดฟังว่านั่งนั่งนั่งฟังเพลงแล้วก็แบบ อ่ะแบบมันเริ่มมาก็แบบเดินเข้าไปในฉากแล้วก็พี่ครับ
เข้าซะเลย ได้เลย
ใช่ อะไรแบบแต่ก็ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงครั้งแรกแต่พอครั้งต่อไปมันก็แบบเริ่มสนุกแล้วแหละเริ่มแบบเริ่มจับจุดได้แล้วแบบอะไรยังไง
โหนี่ เออ
เออแต่ครั้งแรกเล่าก่อนว่าตอนที่ถ่ายดราม่า
ใช่ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บลงมาหน้าอยู่เงี้ย
อินไงใช่ไหม
อยู่ประมาณแบบ นานอ่ะ15 นาที20 นาทีนั่งอยู่หน้าบ้านแบบอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนแบบอินแล้วออกไม่ได้ใช่ครับนั่งแบบ
เอาออกไม่ได้
ครับ
โอ้นี่แบบความนักแสดงจริงจังมากเลยนะเนาะคือพอมันอินเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
บางคนนี่คือติดไปแบบไปเป็นอาทิตย์ก็มีนะก็จะเอาตัวละครนั้นออกมาได้
ใช่ครับ
เออนะเห็นความดราม่าของน้องนี่เป็นไงบ้างครับ
อ่า
ในฐานะนักเขียนที่เราแบบ เหมือนที่เราคิดไหม เราตั้งใจจะดราม่าขนาดนั้นไหมในเรื่อง
ไม่ <laughs> แต่จริงๆตอนดูก็คือแบบพยายามไม่เอาภาพจำในหนังสืออะมาทับกับนิยายก็คือดูแบบพยายามทำหัวให้โล่งแล้วก็ดูไม่ดูเพื่อแบบทำให้มีอะไรก่อนแล้วนั่งดูมันก็โอเคก็โอเคถือว่าสำหรับนั้นนะก็คือโอเคในระดับหนึ่ง
ในหนังสืออืม อ่าอ่า อืม อืม อืม
แต่เห็นน้องเขาร้องไห้แล้วก็แบบสงสารนะเป็นคนไม่ชอบดราม่าอยู่แล้วไง
เออ
เออไม่ค่อยชอบดราม่า แล้วยิ่งฉากแบบครอบครัวพ่อต้นหนนะคือแบบกำหมัดแล้วพ่อทำไมพ่อต้องกดดันพี่ต้นขนาดนี้ก็คืออินเลย
เอออุ้ยแต่ว่าแต่ละคนนี่
เบา
แต่ใช่
คือ
อันนั้นยังเบา
เออ
อะไรนะอัน
ฮะ
อันนั้นยังเบา
นั้นเบาเหรอ
อันนั้นเบามีหนักกว่านี้
เดี๋ยวมีเห็นอีก
มีหนักกว่านี้เหรอ
เหรอ
ต้องรอดูครับ
โอ้โห
ยังไม่ on air ยังไม่ on air ต้องรอดู
ต้องรอดูเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือที่ผ่านมายังเบานะมีหนักกว่านี้แสดงว่าเราก็จะมีฉากดราม่า
ไปรอดูเดอะซีรีส์ดีกว่า
นี่ จะดราม่าขนาดไหนต้องรอดู
แล้วไม่ก็คือแบบพี่ต้นรังแกอะไรลูกสาวฉันด้วย
<laughs> ไปรังแกหรือเปล่าใช่ไหม
เออ
เออนะฮะ
สงสารชลธีแล้ว
ไม่แต่ทั้งคู่นี่คือเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่ต้องเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นเก่าเยอะมากเลยนะแต่ละคนน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเราแบบมีการเตรียมตัวหรือเราเกรงอะไรยังไงนี่ต้องเข้าฉากกับพี่เจนนิเฟอร์คิมนี่ใช่ไหมยังไงเป็นแม่ลูกกันด้วยเนี่ย
ใช่ครับ จริงจริงๆรู้สึกโล่งใจมากเลยครับเพราะว่านักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยเขาจะแบบเขาจะไม่ทำให้เรากดดันเลยเขา
อืมอืม support
มีอะไรเขาจะคอย support คอยสอนคอยบอกตลอด
อืม
ซึ่งเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากการที่ได้ไปร่วมงานกับเขาด้วย
อืม
ใช่ครับแล้วพี่คิมเนี่ยเป็นคนเฮฮามาก
เป็นคนตลกเนาะ
ใช่ครับใช่
เออ
อยู่ด้วยแล้วโอ้มีแต่เสียงหัวเราะ
ใช่
เออ
ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่อย่างของปอละอันนี้คือครอบครัวใหญ่ไงเจอหลายคนด้วยนะ
ใช่ของบอสเจอหลายคนแล้วก็วันแรกแบบ ที่ต้องรู้แบบแต่ว่าเอ้ยวันนี้เราจะต้องร่วมกับพี่หมูพี่เง็กแล้วก็แบบ
เออ
พี่กวางอย่างเงี้ยแบบ
พี่กวางอีกเออ
โอ้ยจะเป็นยังไงวะทุกคนแบบดูถ้าที่ดูหนังที่เขาที่ผ่านมาคือแบบเขาเก่งมากเขาแบบทุ่มเททุกอย่างเลยแบบ
ใช่
เราก็เครียดในระดับหนึ่งนะเราก็เตรียมตัวไปพอไปเล่นจริงคือแบบ
เออ
อาหมูก็ชวนคุยทุกคนชวนคุยแบบ
อืมอืม
เอ้ยเขาใจดีเขาดูเป็นกันเองมากแต่พอเข้าบทคือแบบ
ก็เต็มที่ใช่ไหม
เก่งแบบเขาเต็มที่เขาเล่นเต็มที่มากเก่งเก่งมากแล้วแบบ
เรามีกดดันบ้างไหมเรากลัวว่าอ่ะอันนี้พูดถึงในฐานะที่เป็นนักแสดงรุ่นใหม่นะ
ครับ
ถ้าเกิดเราจะต้องไปเจอนักแสดงรุ่นเก่าที่เขาแบบผ่านประสบการณ์มามากแล้วเนี่ยบางทีมันต้องมีความกดดันว่าแบบเฮ้ยเรากลัวว่าแบบเราเล่นไม่ได้หรือต้องเล่นเทคเสียเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ กดดันไหม
เออ
กดดันครับแต่เราก็ทำการบ้านไปเต็มที่เราท่องบทเราทำการบ้านไปอย่างเต็มที่ครับพอถึงหน้างานเราก็
ครับ อืม
เล่นอย่างเต็มที่เหมือนกันมันก็เลยแบบงานออกมามันเลยไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นคือตัวแบบตอนที่เราถ่ายอะมันไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราไม่ต้องมาแบบทำกันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ไม่มี take หลาย take อะใช่แบบ
คือเล่นไหลไป
ใช่ตามแบบ mood อารมณ์ตอนนั้นเลยใช่ครับ
improvise ไปด้วย นี่เขาก็แบบสาย improvise เหมือนกันเนาะใช้ได้เหมือนกันนะจริงๆการเล่น improvise นี่สนุกนะใช่ไหม
สนุกครับแต่อยู่ที่ว่าผู้กำกับเอาไม่เอา
เออสนุก <laughs> เดี๋ยวพุ่มกลับว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เราใส่ความคิดของเราไปก่อนนะครับถ้าเกิดอันนี้เราเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดย้อนกลับไปที่เราเข้าฉากกันเองสองคน
ใช่ ครับ
เป็นไงบ้างจำได้ไหมวันที่เข้าฉากกันครั้งแรกเลยอะฉากไหนครั้งแรกที่เราเจอกัน
ซีน
วันแรก
จูบ
ขึ้นเตียงจูบเลย
จูบเลยเหรอ
<laughs> ใช่ไหม
จริงไหมเนี่ย
ขึ้นเตียงจูบเลย
เจอกันครั้งแรกคือจูบเลย
ครับ
ใช่ขึ้นเตียงจูบเลยเป็นฉาก
ครับ
เอามาใน teaser
มันเป็นเหมือนเป็นซีนถ่าย
เป็นฉากใน teaser
เอาถ่าย
teaser ครับใช
ใช่ครับ
teaser
่
วันแรกขึ้นเตียงจูบเลย
เป็นไงล่ะฮะ <laughs> เป็นไงล่ะฮะ
อยู่จำได้วันแรก พี่กูบอกขึ้นไปแล้วก็ถ่ายฉากจูบก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
ทำอะไรฮะ
ขำ
อ๋อครับ
อยู่แบบ
แต่ก็แก้เขินได้ดีเหมือนกันครับ
ใช่ก็เล่นเล่นแย่กันมาเล่นแย่กันมาแย่กันมาจนแบบมันไม่เริ่มเขินเริ่มแบบชิน
ใช่
เริ่มชินเริ่มชิน
ใช่
ครับใช่
ก็เหมือนแบบเรารู้จักกันอยู่แล้วนะ
ก็เลย
ใช่
เรามา
สนิท กันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมาถ่ายแบบไม่เคยเล่นด้วยกันแล้วแบบต้องมาประกบคู่กันแล้วจูบกันฉากแรกที่เข้าด้วยกันเนี่ยก็แบบ
อ่า อ่า เออ
อะไรไงวะ
เพราะว่าในหนังในซีรีส์ก็คือจูบจริง
จูบจริงครับ
ครับ
ไม่มีมุมกล้อง
ไม่มีครับ
ไม่มีแบบว่าแพนไปหาโคมไฟ
ไม่มีครับไม่มีแผนห้องมันเล็กมุมกล้องไปไม่ได้
<laughs> เออ วันนั้นกี่ take ฮะจำได้ไหม
ครับ
วันนั้น
จูบไปกี่ take
ไม่เคยเกินสามครับ
โอ้โห
30
ใช่เหรอถึง
30 เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
30เลยเหรอ
แต่ปกติซีนจูบไม่เคยเกินสาม
สามสามครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่เคยกันสาม
ไม่เคยเกิน 3
ครับไม่รู้ว่าเก่งหรือว่าอะไร
เงี้ย
ว่าสั่น
มันเขาเรียกว่ามันอินไงอินปุ๊บอารมณ์มาปุ๊บสวมบทเป็นตัวละครปุ๊บเล่นได้เลยจบทีเดียว อะไรนะน่าจะจริงฮะน่าจะจริง feel จริงใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็สายแหว่เหลือเกินนะครับเอานักเขียน
ชงเก่ง
ชงเก่งชงเก่งนะฮะ
อืม
น้องนัทจริงๆแล้วคู่นี้ก็คือมีฉากแบบว่าจิ้นจิ้นฟินฟินกันเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ อ่าเยอะเยอะ
อันนี้คือเราดูซีรีส์เราแบบตามที่เราคิดเลยไหมว่าแบบเฮ้ยเวลาจิ้นเวลาฟินคู่นี้นี่เราต้องแบบจิกหมอนอะไรขนาดเนี้ย
อืมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้เลย
ตอนน่ารักเลย
<laughs> น่ารักเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้เขาจะจิ้นกันแบบน่ารักน่ารักเลย
เออแย่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่อะพี่ต้นชอบแกล้งน้องอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่แกล้งน้องแกล้งน้องทุก EP อ่ะมันคือมันนอกจากจะถอดเสื้อแล้วก็ต้องแบบแตะเขาทุก
เออใช่ไหมชอบแกล้งอ่ะ
EP อ่ะ
ต้องมีแบบว่า
เดี๋ยวจะเอออ่อยเขาตลอดอ่อยเขาตลอด
touching มีอ่อยเออ ตั้งใจไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ตั้งใจอ่อยน้องชนหรือเปล่าฮะ
เออ
น่าจะเป็นความตั้งใจของพี่กูครับ
<laughs> อันนี้คือโยนไปที่ผู้กำกับนะ
ไม่ตัว คือตัวเองก็ชอบหรือเปล่าไง
โยนไปที่ผู้กำกับ อะไรนะครับ
ตัวเองชอบหรือเปล่า
เออ
เอ้
เออ
เอตอบยังไงดี
<laughs>
ก็แต่อยู่แล้วแต่ตัวอยู่แล้วมันแบบชอบ
ครับ
อืม
แบบกัน
ใช่ใช่แต่เขาเป็นคนที่แบบชอบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อย่าแตะแรงเก้าอี้เดี๋ยวหล่นเก้าอี้
skinship ใช่ใช่ อะไรอ๋ออยากจับ
เดี๋ยวเรา
ไม่กล้าขยับเยอะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวตกเก้าอี้ตกเก้าอี้
เดี๋ยวหล่นเก้าอี้
น้องไม่คือน้องตัวนิดเดียวตกเก้าอี้ได้เลยเหรอ
ครับ
อ่ะมาถึงผมด้วยนะครับ
ได้ อยู่ได้อยู่
ได้เหรอเออแต่มันก็สูง
ไม่แต่ว่า khaotung ในเรื่องก็คือขี้เขินมาก เอะอะเขินเอะอะเขินตลอดเวลาอันนั้นเขินจริงหรือเป็นการแสดงฮะ
ใช่ มัน ครับ
อ่า
ครับ
<laughs>
ก็บางฉากก็มีเขินจริงบ้างแต่บางฉาก
เออ
ใน พอเราเป็นชลธีไงใช่ไหมเราชอบพี่ต้นแบบเราชอบพี่ต้นมากๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเขินเป็นธรรมดา
ตอนนี้ก็เขินอยู่
เขินเป็นธรรมดา
ตอนนี้เขินอยู่ตอนนี้เขินอยู่
พูด ครับ
ครับด้วยครับด้วย
ครับ
ไม่แต่เขินมากจริงๆนะในซีรีส์อ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่
อะไรนะหูแดง
หูแดงเหรอ
ไฟส่อง
มันร้อนหรือเปล่า
ไฟส่อง
ร้อน
เออ
อ๋อมาร้อน
หูแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่คือไม่ได้ทามาเนาะแต่แดงจริงอะ
ครับจริงเหรอ
แดงมากจริงๆแดงมากจริง
แต่เวลาเขาอยู่เออ เออแดงแดงจริง
หูร้อนนะ
หูร้อนเหรอ
หูร้อนหูร้อน ไม่แสดงว่าทั้งคู่คือเป็นนักแสดงที่เก่งมากไงใช่ไหมมันแบบเข้าถึงบทบาทมากๆจริงๆเลย
ใช่ใช่ แต่เวลาอยู่กับพี่ต้นคือเรียบร้อยมากเลยอะชลธีแต่เมื่อ EP 5ที่แบบ คุยกับ JM อะคือก็ฟาดเหมือนกันก็ฟาดเหมือนกันก็
ก็ว่าอยู่
จัดจ้านอยู่เหมือนกัน
ฟาดอยู่ก็จัดจ้าน
ไม่ไง
ไม่
อยู่
ตามสไตล์พี่กู
เบาไม่เบา
อัน
ไง
อ่า
นั้นคืออยู่กับเพื่อนไงแต่พออยู่กับคนที่แอบชอบมันก็จะแบบเฮ้ยต้องฮึบนิดนึงถูกไหม
เออ
ใช่ครับใช่ก็จะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เพราะว่าเขานี่คือแอบชอบมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ตั้งแต่เด็ก
อ่า
ครับใช่
อันเนี้ย ยังไม่รู้ในซีรีส์ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
แต่ในหนังสืออ่านหมดแล้วแหละ
อยากรู้ต้องดูให้ถึง EP 10ครับถึงจะรู้
นี่ ต้องดูยาวๆต้องดูยาวๆเพราะว่าแค่อันนี้ครึ่งหนึ่งเนาะ5 EP
5ครับ EP 5
อ่า
ครึ่งเรื่องแล้วก็เริ่มจะเห็นความแบบ
แล้ว มันจะค่อยๆแบบ ตามไปเป็น step step
เขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์และความรู้สึกนะฮะแต่นี้ก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรก
ครับ
ครับใช่
นะฮะถือว่าดีถือว่าดีมากๆนะครับทั้งคู่จริงๆก็ที่บอกว่ารู้จักกันมาแต่แรกแล้ว
แต่แรกแล้วครับ
สนิทกันในระดับหนึ่งหลังจากที่เราเล่นซีรีส์กันไปแล้วเนี่ยเราสนิทกันมากขึ้นแค่ไหนยังไงบ้างนะ
ระดับหนึ่ง ก็สนิทมากขึ้นครับเพราะด้วยแบบที่เราต้องทำงานด้วยกันต้องแบบไปไหนมาไหนด้วยกันในแบบบางทีก็แบบ
ครับ
ด้วยเราเป็นคน เลือกซื้อเสื้อผ้าไม่ค่อยเก่งด้วยการแต่งตัวไม่ค่อยเป็นก็จะแบบเออเขาตังไปช่วยซื้อหน่อย
จริงเหรอ
ไปช่วยแบบช่วยเลือกช่วยอะไรหน่อยใช่
อ๋อนี่คือแบบชวนกันไปซื้อเสื้อผ้า
ใช่ครับ
มุ้งมิ้งมากเลยนะ
แล้วก็ไม่มีใครห้ามใครเลยครับ
นะสวีทนะ ไม่มีใครอะไรนะ
ไม่มีใครห้ามใครเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่มีใครห้ามใคร คือสายนี้ก็จะเป็นสายแฟร์มากกว่า
ใช่ครับเขาแต่งตัวเก่งมากกว่า
อ๋อก็จะไปช่วยเราช่วยพี่เขายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราจะดูตามที่แบบเราเคยเห็นมันผ่านมาแล้วแบบเอ้ยมันเท่มันดูเข้ากับเขาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยตัวนี้นะสีนี้นะเออเออแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนี้
อ่า ครับ นี่มีสไตลิสต์ส่วนตัว
ครับ
อื
มีสไตลิสต์ส่วนตัวปกติเราชอบแต่งตัวแนวไหนอะ
แต่งตัวแล้วครับก็เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
อืม <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหมปกติเลย
จริงปกติเลย
เออแล้วเรามีแบบว่าเขามาจับแต่งตัวบ้างไหมเอาแบบว่าเฮ้ยพี่แบบใส่อย่างนี้ดิพี่เท่มากเลยนะอย่างเงี้ย
มีบางครั้งที่มีบ้างบางครั้งแต่หลังๆก็จะแบบอ่ะ khaotungg ช่วยหน่อยบางทีแบบด้วยแบบต้องทำงานต้องอะไรด้วยแล้วแบบ
ขี้เกียจคิดละ อ่า
จะแต่งตัวยังไงดีวะ กลัวแบบมาถึงแล้วแบบไม่
อ่า
match กันเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะแบบคือตัวเองไม่ match กันนะเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรก็จะแบบเออ khaotungg ช่วยหน่อย
อืม ให้น้องมาช่วย
ใช่ให้เขามาช่วยหน่อย
โอ้นี่เหมือนมีคู่ชีวิต <laughs> เอ้าจะมีใครที่แบบไปช่วยกันแต่งตัวเลือกเสื้อผ้าขนาดนั้นน่ะ เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
ครับ
พี่น้องที่สนิทกันมากๆนะครับอ่ะหูแดงอีกแล้ว
ไฟแรง
ครับ
ไฟแรงไฟแรงนิดนึงไฟแรงนิด
ร้อนร้อนครับ
ร้อนไม่รู้ว่าหูกับหน้าไหนแดงกว่ากันนะตอนนี้นะ ไปเห็นเขาได้ยังไง ไปเห็นเขาได้ยังไงนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องความสนิทแต่ละคนให้แก่กันกี่คะแนนดีล่ะอ่ะเต็ม10เต็ม10เราคิดว่าเราสนิทกับพี่ป๊อตกี่คะแนน เต็ม10จะมาร้อย
ตอนนี้
เอาเกินเหรอ
จริงๆให้10เลยก็ได้นะครับเพราะแบบ
นี่
เพราะแบบ
เต็ม
เราด้วยความที่แบบเราอยู่ด้วยกันบ่อยมาสักช่วงหนึ่งแล้วแบบแล้วเวลาเรามีอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็จะปรึกษาเขาเราก็จะบอกเขาตลอดอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบใช่ใช่อะไรนะครับ
อ่า อ่า เรามีเรื่องอะไรปรึกษาเขาบ้างไหมนอกจาก เรามีเรื่องอะไรปรึกษาเขาบ้าง